สวัสดีครับ มาพบกันกับผมนะครับ จากเพจร้านทำดีโชคไม่จนนะครับ ก็วันนี้บ่ายวันเสาร์นะครับ หลายๆคนก็นะครับ ก็หลากหลายกันไปนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็มาทักทายนะครับ จากที่ได้ไลฟ์ไปเมื่อเมื่อวันที่สิบกันยาที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูสดเมื่อวันที่สิบกันยานะครับ หรือจะดูย้อนหลังที่ผ่านมานะครับ ผมขอบคุณจากใจนะครับ ที่ได้เข้ามาดูแล้วก็มาให้กำลังใจกันนะครับ ก็ผมก็เข้ามาดูย้อนหลังของตัวเองเหมือนกันนะครับ ปฐมบท ที เอส ที วี เน็ต เมื่อวันที่สิบกันยา ก็ต้องบอกเลยว่า ก็มีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะมีบางช่วงบางตอนก็มีอยู่หลายช่วงเหมือนกันที่ไม่ปะติดปะต่อนะครับ ก็อาจจะผมสันนิษฐานนะ มันจะมีอาจจะมีอยู่สองสาเหตุ สาเหตุแรกก็คืออาจจะเป็นที่เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร พูดภาษาชาวบ้านก็คือความแรงของเน็ตมันไม่เร็วพอนะครับ ก็เลยอาจจะทำให้ผมพูดไปจังหวะหนึ่งพอสัญญาณเน็ตหาย มันก็ขาดหายไป มันก็เลยมีการพูดเหมือนกับเหมือนกับผมพูดไม่ปะติดปะต่อกัน มันเหมือนแบบคนฟังก็อาจจะไม่รู้เรื่องหรือเปล่านะครับ หรือผมสันนิษฐานอีกข้อหนึ่งข้อที่สองก็คืออาจจะเป็นที่สเปคเครื่องนะครับ สเปคเครื่องอาจจะต่ำก็เลยทำให้เกิดการสะดุดหรืออะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมต้องขอโทษนะครับ แล้วก็ขออภัยด้วยเลยนะครับ ที่ในการไลฟ์วันที่สิบกันยายนจะคนที่เข้ามาดูย้อนหลังคิดไว้นะครับ คือเน็ตไม่เสถียรกับสเปคเครื่องมันต่ำนะครับ ก็เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการแก้ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่ามันอาจจะเป็นที่สเปคเครื่องหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็คงลำบาก ผมอาจจะใช้วิธีการไลฟ์สดไปไปด้วยบ้างนะครับ หรืออาจจะมา ทำคลิป เดิมนะครับลง YouTube แล้วก็อาจจะมีเพิ่มก็คืออัพคลิปลงเพจ นะครับก็คือทำอยู่สองแบบถ้าไม่ LIVE สดก็อาจจะทำทำคลิปนะครับการทำคลิปก็อาจจะ อาจจะดีกว่าตรงที่ว่า หนึ่งไม่เกี่ยวกับสัญญาณเน็ต อาจจะพูดแบบต่อเนื่องมากขึ้น smooth มากขึ้นไม่สะดุดไม่แบบขาดตอนอะไรเงี้ยครับ แล้วเสียงภาพ ภาพเสียงอาจจะชัดกว่าหรืออะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะทำคลิปมากขึ้นแล้วก็ลง YouTube แล้วก็อาจจะมาอัพลงเพจ ประมาณนี้นะครับ ก็แต่ไลฟ์ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างนะครับ อ่ะสักพักนึงแล้วอะไรเงี้ยครับ ก็ เนี่ยผมสันนิษฐานไว้สองเรื่องก็คือถ้าไม่ถ้าไม่ สัญญาณเน็ต ก็คือสเปคเครื่องต่ำนะครับ แต่ผมก็ได้ลงไว้ใต้คอมเมนต์ไว้นะครับลงรูปภาพไว้นะครับที่ใต้คอม ก็จะได้ดู นี่คือ จากใจที่ผมได้มาเล่าเล่าสู่กันฟังนะครับในสไตล์ของโชคไม่จนนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่อยากที่จะมาไลฟ์มาบอกกันว่าเมื่อวันที่สิบนั้นน่ะผมก็ได้เช็ค list ของตัวเองเหมือนกันว่าไลฟ์เป็นยังไงนะครับ ก็ มันก็ มีบางช่วงบางตอนมันก็ขาดขาดหายหายนะครับนะครับขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ไลฟ์หน้าก็แล้วกันไว้ไลฟ์หน้าเนี่ยผมอาจจะมาแบ่งปันให้ความรู้ในเรื่องของ สุขภาพเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า เรื่องของสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน ก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็กำลัง เริ่ม ดีลกับระบบที่ชื่อว่าระบบ ที เอส ดับเบิลยู นะครับ ระบบ ที เอส ดับเบิลยู เนี่ยผมกำลัง เริ่มดีลอยู่นะ เริ่มศึกษาแล้วนะครับแล้วก็จะมีสินค้าเกี่ยวกับสุขภาพนี่แหละนะครับก็เข้ามา ที่จะมาส่งต่อผ่านช่องทางของผมนะครับ ก็ ผมพูดคร่าวๆก็แล้วกันนะครับว่าระบบ ที เอส ดับเบิลยู คืออะไรนะครับระบบ ที เอส ดับเบิลยู ที่เป็นลิขสิทธิ์ของครูสิตานะครับครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้หรือว่าครูสิตาปาฏิหาริย์แห่งชีวิต ซึ่งครูสิตาผมเล่า background คร่าวๆก็คือว่าเป็นใครนะครับก็คือ มาจากคนธรรมดานี่แหละมาจากคนธรรมดาเลยแล้วก็ เคยทำธุรกิจนะครับแล้วก็เป็นหนี้มากมายนะครับแล้วก็ ติดลบเหลือเงินติดตัวยี่สิบบาทนะครับแต่ว่ากลับมาพลิกชีวิต ตั้งตัวขึ้นมาใหม่ได้นะครับ สินค้าธุรกิจผ่านออนไลน์นะครับแต่ว่า ที เอส ดับเบิลยู เนี่ย เพิ่มเติมตรงที่ว่า เขาใช้ข้อดีของ ระบบของธุรกิจ Network Marketing หรือธุรกิจเครือข่ายนำข้อดีตรงนั้นมาเอามาใช้เพื่อให้เป็นระบบ ระบบแปลว่าการใช้เครื่องมือ อย่างเป็นระเบียบนะครับ เราจะได้ สร้างอาชีพได้อย่างยั่งยืนสร้างรายได้ได้อย่างยั่งยืนนะครับ หรือที่เขาเรียกว่า passive income นะครับก็สามารถที่จะสร้างได้นะครับ ตรงนี้ก็ ผมก็ได้รู้จักกับ ผู้แนะนำนะครับต้องขอขอบคุณผู้แนะนำนะครับผู้แนะนำของผมก็คือ โค้ชเดือนหรือว่าคุณเดือนนะครับที่ผมเคยรู้จัก ตอนที่ผมได้ดิวกับแมสผ้าอัจฉริยะนะครับก็ได้รู้จักตอนนั้นแล้วตอนวันนี้ผมก็ได้ได้มีโอกาสได้คุยกับ คุณเดือนโค้ชเดือนต่อนะครับว่า ระบบ ที เอส เอ็ม ยู เป็นยังไงนะครับผมก็เลยมองว่าโอเคนี่คือโอกาสในการที่จะ เป็นอาชีพผมด้วยแล้วก็นำสินค้าตรงนี้ส่งต่อให้กับ ผู้บริโภคโดยผ่านช่องทางของผมด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่ม บอกเล่าเรื่องราวกันต่อไปนะครับก็ยังไงก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว โอกาสหน้าหรือไลฟ์หน้าเนี่ย ผมอาจจะทำเป็นคลิปบ้างหรืออาจจะเป็นเป็นไลฟ์บ้างนะครับก็ลอง กดติดดาวนะครับกด See First กดเห็นโพสต์ก่อนไว้นะครับเพื่อไม่ให้พลาด เนื้อหาคอนเทนต์ดีๆนะครับจากเพจร้านทำดีโชคไม่จนแล้วก็ YouTube ช่องโชคไม่จนกดกระดิ่ง Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้า partner นะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของ All About มีโชคในเรื่องของการแนะนำ แบ่งปันแบบสไตล์เล่าสู่กันฟังอ่ะ ข้อคิดหลักคิด ธรรมะต่างๆนะครับ ทั้งหมดสิ่งที่เป็นดีงาม จะผ่านจาก ช่องทางนี้ นะครับ ก็ ไม่รู้ว่าไลฟ์เนี้ยจะ มันจะขาดขาดหายหายจะเสียงจะไม่ปะติดปะต่ออีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ ก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยนะ เลยเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่า มันจะขาดหายอีกไหมนะครับผมสันนิษฐานไว้มาอยู่สองเรื่อง ถ้าไม่สเปคเครื่องต่ำ ก็เน็ตมันไม่เสถียรนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะหาทางแก้ด้วยการทำคลิปนะครับเพราะคลิปมันจะ มันจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปเรื่องของการทำ เน็ตไม่เสถียรเนี่ยคือคำพูดผมพูดออกไปทางคลิปเนี่ยมันจะต่อเนื่องกว่า smooth กว่า นะครับ มันจะตัดปัญหาเรื่องนี้ไปแต่ว่าผมก็คงจะไลฟ์เหมือนเดิมนะครับก็โอเคครับ ไม่รบกวนเวลาของทุกท่านแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวันนี้อาจจะเป็นวันทำงานบางของใครบางคนหรือวันนี้อาจจะเป็นวันหยุดนะครับก็พักผ่อนกันนะครับ ถ้านึกถึงเรื่องของสุขภาพขอให้นึกถึงโชคนะ นึกถึงโชคขอให้นึกถึง ที เอส ที Wellness ช่องทางจัดจำหน่ายอิสระ นะครับ เพราะเราก็อยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุข แล้วก็ ทำแต่ความดีกัน แล้วก็ฝากไว้เรื่องหนึ่งนะครับว่า การเจริญภาวนานะครับ เราไม่ได้ภาวนาเพื่อเอาดี แน่นอนครับการภาวนาเนี่ย เราภาวนาเพื่อละบาป ชำระล้างบาป ไถ่บาป ล้างอกุศล เราทำอยู่แล้วแน่นอน แต่สิ่งที่เราควรต้องทำคือการภาวนาที่เราไม่ต้องการเพื่อเอาดี เราอย่าไปรักษาภาพติดดี นะครับ เราภาวนาเพื่อละ ละ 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 จน ไม่นะครับ อันนี้ เป็นข้อคิดที่ทำให้ผมได้จากการภาวนานะครับ ภาวนาไม่ได้เอาดี แต่ภาวนาเพื่อละ อย่าภาวนาเพื่ออยาก นะครับ นี่คือทั้งหมดแล้วพบกันไลฟ์หน้าหรือคลิปหน้าครับ ที เอส ที Wellness ผมอยากให้ทุกคนมีสุขภาพดี มีความสุข และทำดี ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ